สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ตอนันี้อยู่กับแอดมินนาโนนะคะแอดช่อง
บ ก็แอดมินโยนะครับ
อ่า ช่องผู้จัดการมะเดี่ยว แล้วก็อันนี้จะเป็นแอดมินของสาวน้อยวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับผม วง ลำเพลินโชว์นะครับ
แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เรามางานเนาะ
ครับ
อยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์บางพลีบางบ่อ
ครับแล้วก็ มีข่าวดีสิมาแจกสำหรับแฟนคลับน้องอุงอิงนะครับผม
อ่า ใช่ค่ะ
แฟนคลับอีหลาเนาะ
เออ แฟนคลับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้เราสิมีข่าวมาแจ้งข่าวดีว่า
ใช่
เดือนหน้า
ครับ ก่อนก่อนที่เราจะแจ้ง
อืม
ต้องต้องเกริ่นถามก่อน หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้ว อาจจะเห็นผ่านตาแล้วสำหรับ
อ่า
สำหรับพรีเซนเตอร์ของน้องอุ๋งอิงกับแบรนด์นี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับประเทศนะครับผมเป็นแบรนด์ดังเพราะว่าสินค้าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
อ่า
nationwide เนาะทั่วประเทศ
แม่น
นั่นก็คือแบรนด์
เถ้าแก่น้อยค่ะสาหร่ายเถ้าแก่น้อย
เถ้าแก่น้อยนะครับผมแมน
ก็คือเท่าที่ทราบกันดีนะคะ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งว่า ตอนนี้น้องเป็นพรีเซนเตอร์ของเถ้าแก่น้อย่นะคะ
ใช
แล้วก็สิมาแจ้งข่าวดีก็คือเพิ่นตอนแรกเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีน้องเพิ่นจ้างไว้ห้าคิว เพราะว่าตอนแรกเพิ่นก็บ่มั่นใจ เพราะว่าจริงๆแล้วตามที่เจ้าของแบรนด์เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นคนอิสลามเนาะ เพิ่นก็แบบไม่ได้ติดตามหมอลำไม่ได้ติดตามอะไรเงี้ย
ครับ
เพิ่นเพิ่นก็แบบยังไม่รู้ว่าอุ๋งอิ๋งคือใครอะไรอย่างงี้เขาก็แบบยังไม่กล้าจ้าง
ครับผม
แต่ทีนี้พอจ้างไปออกงานแรกที่โคราช
อืม
ที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งแบบกระแสแบบตอบกลับแบบล้นหลามมากคือแบบ
ล้นหลาม
เออแฟนคลับแบบถล่มทลายแรง
ใช่ คือจริงๆแล้วโดยโดยพื้นฐานแล้วก็คือแฟนคลับของน้อง
อ่า
ก็ค่อนข้างแบบแน่นหนาอยู่แล้ว
อ่า
สำหรับหลายๆคนอาจสิรู้เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งถ้าเปรียบเป็นศิลปินก็คนหนึ่งก็ถือว่ามหาชนเนาะ
อ่า เป็นขวัญใจมหาชน
ไปไสกะกะกะถือว่าไปไปห้างกะห้างแตกไปไหนก็คือมีแฟนคลับต้อนรับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผม
แม่น อ่า อ่าใช่ค่ะ แล้วก็ อ่า เร็วๆนี้นะคะ ตอนแรกเล่นอยู่โคราช
ครับ
ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ครับยี่สิบหกตุลา
ที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
จะอยู่ที่อุดรธานี
ครับผม
นะคะ อยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่อุดรธานีนะครับ
นะคะเป็นคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ
เถ้าแก่น้อยม่วนมาซิ่ง
ครับ
นี่เลยตามนี้เลยนะคะ
ม่วน ชวนม่วนมาซิ่งนะครับชื่องานก็คือเถ้าแก่น้อยชวนม่วนมาซิ่งนะครับ
ชวนม่วนมาซิ่ง อ่า คอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ยี่สิบหกตุลาคมนี้นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ
ใช่ ตั้งอยู่ที่นี่เลย ตั้งยี่สุนซุปเปอร์สโตร์ สาขานาดี
ครับ
อำเภอเมือง
อุดร
อุดรธานีโอเค
ธานีนะครับ แล้วก็บอกสิทธิพิเศษนะครับ เมื่อซื้อสินค้าเถ้าแก่น้อยครบ
อ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็จะได้บัตรฟรีชมคอนเสิร์ตนะครับ
อ่า ใช่
แล้วก็มีสิทธิ์รับนะครับ เอ่อ เอ่อ อะไรนะครับ
มีสิทธิ์รับ ห้าหมื่น บาท ลุ้นลุ้นรับ
ใช่ครับ ลุ้นรับรางวัลในงานเนาะ
ลุ้นรับรางวัลพิเศษ ห้าหมื่น บาทด้วย
ห้าหมื่นบาท โอ้โห ถือว่านอกจากจะได้เจอน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ
ใช่
ก็ยังได้แบบมีสิทธิ์ในการรับรางวัลต่างๆด้วยเนาะ
ลุ้นรางวัลพิเศษด้วยเนาะ
แล้วก็นั่นแหละครับ บอกเลยว่าเถ้าแก่น้อยนี่กับน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่า
เป็นแบรนด์
เหมาะสมเลย
เหมาะสมคู่บุญกันเพราะว่าหนึ่งแหละอ่าด้วยด้วยอายุของน้องเป็นแบบยังยัง
ครับ ครับ เด็กน้อยเนาะน่ารักเป็นวัยซึ่งซึ่งจริงๆแล้วขนมเถ้าแก่น้อยก็ก็เป็นอะไรที่
ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ยังเป็นสาวน้อยน่ารักเป็น เป็นแบรนด์ที่ที่เติบโตมาจากที่เติบโตมาจากเด็กเหมือนกัน
เด็กน้อยมัก ใช่แล้วก็เด็กก็ชอบกินขนมกันแล้วก็อีกอย่างคือได้น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วก็เด็กก็รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นไอดอลของหลายๆคนเนาะแล้วก็
เถ้าแก่น้อยเออ อ่า ใช่
มีไอดอลเป็นพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็พอเถ้าแก่น้อยได้แบรนด์นี้มาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์
อ่า
หลายๆคนอาจจะเห็นแบบว่าอ้าวพรีเซนเตอร์เราได้อยู่บนโต๊ะขนมแน่นอนวะนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นนิมิตใหม่ที่ดีมากๆเลยครับ
อ่าใช่ ใช่วันนี้เราสองคนก็เลยถือโอกาสมามาแจ้งข่าวมาแจ้งข่าวให้กับพี่ๆน้องๆพ่อแม่แม่
เฮ็ดคลิป แจ้งข่าว เชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่เนาะแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแฟนคลับหมอลำแล้วก็แฟนคลับทั่วประเทศนะครับผมวันที่สิบหกตุลา
แฟนอ่าใช่อ่า อ่าแม่ ยี่สิบหกตุลาคมนะคะแล้วก็อ่าเมื่อเปิดวงที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเดี๋ยวถามเขานอกเรื่องนิดนึง
นะครับ เปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เปิดวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็บอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ปีนี้เข้ามาในคอนเซปต์ซอฟต์พาวเวอร์แล้วมันกับซอฟต์พาวเวอร์อีหลี
อ่า ลุ้นมาก เออซอฟต์พาวเวอร์เดี๋ยวเดี๋ยว แมน
คือหลายคนอาจจะเคยดูรายการเรียลิตี้รายการวาไรตี้ต่างๆผ่านผ่านทีวีเหมือนกับว่าเรายกรายการนั้นมาไว้บนเวทีหมอลำทั้งแสงสีเสียงมันมันบ่คือเบิ่งหมอลำไหมครับมันเป็น
อ่า เหมือนคอนเสิร์ตต่างประเทศเนาะ
ใช่เป็นคอนเสิร์ตเพราะว่าปีนี้เขาใช้จอแล้วก็กราฟิกเป็นก็ยกระดับหมอลำไปในอีกมิติหนึ่งคือจริงๆแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะครับเขาบ่ได้แบบเหมือนกับว่าเวทีแต่ละปีแต่ละปีเขาค่อนข้างที่จะไม่ไม่เหมือนใครอยู่แล้วเขาก็จะเป็นสไตล์ของเขาแต่ว่าปีนี้ก็เหมือนกับว่าไม่ได้แข่งกับใครเขาแข่งกับตัวเองซึ่งบอสโจเคยบอกไว้แล้วแหละว่าอยากมีเวทีแบบนี้สักปีซึ่งปีนี้ก็ทำถามว่าทำเป็นยังไงไม่ได้ว่าทำถึงนะทำเกิน
อ่า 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 ทำเกิน
ใช่ทำเกินมากแล้วก็
ใช่
กระแสตอบรับเปิดวงก็ดีมากๆหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดี
ใช่ ดีมาก
นะครับทั้งระบบแสงสีเสียงนะครับผม
แสงสีเสียง อลังการมากเปิดตัวได้อย่างแบบสมหน้าสมตาเจ้าภาพ
สมหน้าสมตาเจ้าภาพบอกเลยว่าเจ้าภาพ
เจ้าภาพจีจังไว้ปีนี้บ่
เจ้าภาพเจ้าภาพจ้างไปบอกเลยว่ายกระดับเจ้าภาพขึ้นอีกเลยนะครับผม
บ่ผิดหวัง แม่
อ่ะพูดถึงโชว์น้องบ้าง
อ่าโชว์น้องอุ๋งอิงน้องอิงมาในมาในชุดของแบรนด์คำคูณบางคนแบบอุ้ยแบบชุดแบบสวยจังมีขนมีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะแบบเป็นเป็นแบรนด์ระดับประเทศเนาะ
ยิ่งใหญ่ ใช่แล้วก็โชว์น้องโชว์น้องก็ถือว่ายิ่งใหญ่ผู้หญิงหัวใจอีสานก็ก็ถือว่าเป็นโชว์ใหญ่โชว์หนึ่งแล้วก็ถ้าพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งก็เอาอยู่
แมน อ่า แมน
เอาเวทีอยู่
เพราะว่าน้องอ่าด้วยการแต่งกายนะวันนั้นชุดคอนเสิร์ตอะไรต่างๆ
แล้วก็ สวย สีเขียวเหนียวซับ
ก็คือเออเขียวสีเขียวแล้วก็มาจากแบรนด์คำคูณ
อืม
ของ ราชินีไหมไทยระดับประเทศอีกอีกแบรนด์หนึ่ง
ครับ แมน
นะคะวันนั้นที่แบบโหแบบน้องอุ๋งอิ๋งมามามาในชุดนี้คือแบบสวย
ครับแล้วก็พูดถึงมาลัยน้องเนาะถ้าพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งบ่บ่ถึงบ่บ่ถึงเรื่องมาลัยบ่ได้
มาลัยเออ แหมมาลัย
มาลัยวันนั้นก็เป็นล้านนะครับล้านแตกนะครับสำหรับน้อง
มาลัยเงินล้าน ล้านกว่าเพราะเฉพาะของพ่อกรรชัยคนเดียวนะ
ครับพลังเงียบ
ช่องเอ็มซี
เอฟซีพลังเงียบด้วย
พลังเงียบของพ่อกรรชัย
ใช่ครับ
อยู่ที่
แล้วก็มีแม่เฟิร์นกังนำ
หนึ่งล้าน เออกังนำคลินิก
แมนครับมาให้กำลังใจน้อง
ใช่
วันเปิดวงด้วยก็บอกเลยว่าอุ๋งอิ๋งกับเข้ามามหาชนกับบอกเกินจริงนะครับ
ใช่ เราสองคนเองก็ไปนะวันนั้นเราไป
ไป
ไปถ่ายงาน
ใช
แล้วก็พาสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปด้วยมีก้อยชาลินีแล้วก็
่ ครับ น้องโซเฟีย
น้องโซเฟีย
แล้วก็
หมิว
ใช่ครับ
รัชดาพรนะคะวันนั้นตัวแทนของสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราไปไปร่วมงานในวันนั้นด้วยนะคะแล้วก็เมื่อนี้กับฝากอีกงานหนึ่ง
ครับ อ่า ครับ
อยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา
ตลาดรวย
<laughs> เดี๋ยวเอาวงหนึ่งก่อนวงหนึ่งก่อนวงหนึ่งอยู่ที่อ่าตลาดเจริญศรี
อ่ะ <laughs> โอเคเอาวงหนึ่งก่อนโอเค ครับ
อุดรธานีค่ะ
อุดรธานีนะครับ
อ่าแล้วก็ใครที่อยู่ใกล้อุดรธานีไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจวงหนึ่งได้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็ไปให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
หรือน้องอุ๋งอิ๋งค่ะเปิดม่านทำการแสดงอยู่ที่ตลาดเจริญศรีอุดรเจริญศรี
ครับ ใช่ครับนำทีมโดย บอสโจ
บอสโจ
อุ๋งอิงอ่อมแอมพี่สุปันปันจริยาพระเอกวัดนะครับ
อ่า อ่า
สำหรับวงหนึ่งนะครับมื้อนี้ไปให้กำลังใจได้ที่วัด
แม่ไม่ใช่วัดที่ตลาดสีเมืองทอง
เอ่อตลาดนะครับตลาดแล้วก็มาถึงวงสอง
อ่าวงสองตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดรวยทรัพย์
ครับ
บางพลีบางบ่อสมุทรปราการ
นำทีมโดยใคร
นำทีมโดยอ่า
ก้อยชาลีนีีมิวรัชดาพ
ก้อยชาลิน ท็อปพระเอกท็อปหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานท็อปธนาชัย
ร ใช่ท็อปธนาชัยคำแคนณัฐภูมิ
คำแคนณัฐภูมิ
ฟอร์ดเจ๋งเป่งน้องฮักแพง
ฟอสเจ๋งเป่งน้องหักแพงต่างๆอืม
แล้วก็นางเอกปอมแปมนะครับก็ ถือว่ามีแต่แม่เหล็กแล้วก็กลุ่มนิวเจนครับ
แมน ใช่เมื่อนี้หัวหน้าบอกมาด้วยค่ะมาเดี๋ยวก็ไม่มาเราสองคนเป็นผู้ดำเนินรายการ
ครับ ใช่ครับผมจะได้ครับ
กับพระเอกท็อปนะยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามผลงานน้องหญิงด้วยนะคะที่เรามาแจ้งข่าววันนี้
ฝากนะครับกด ครับอ่ะ ก็คือ
เดี๋ยวจะแปะรายละเอียดให้ข้างล่างเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับอยากเดินทางไปงานในวันที่ ยี่สิบหก ตุลานี้นะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม
โอเคนะคะ
กะ อ่ะเชิญชวนอีกรอบ
เชิญชวนอีกรอบหนึ่งนะคะคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต
ครับชื่องาน ครับผม
ของเถ้าแก่น้อย
เถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่งนะครับคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ
อยู่ที่ตั้งยี่ศูนย์ซุปเปอร์สโตร์สาขานาดีอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ครับผมรายการผู้ได้ซื้อเอ่อสินค้าของเถ้าแก่น้อยครบหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็จะได้บัตรฟรีคอนเสิร์ตหลังจากนั้นก็ยังจะได้มีสิทธิ์ร่วมรางวัลนะครับมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะครับผม
โอเค ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ